สวัสดีครับ ผมหมอเฉลิมชัยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการตรวจร่างกาย ภาวะกระดูกหัวไหล่กดทับเส้นเอ็นจนทำให้เส้นเอ็นบริเวณไหล่เนี่ยนะครับเกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการที่กระดูกเนี้ยกดทับเส้นเอ็นถูกันไปเรื่อยๆ จะก่อให้เกิดการอักเสบของเส้นเอ็นและทำให้ถุงน้ำที่อยู่ด้านบนของเส้นเอ็นเนี้ยมีการอักเสบ ซึ่งส่งผลให้เกิดความเจ็บปวด และทำให้การเคลื่อนไหวของหัวไหล่ลดลงนะครับ หรือที่เราเรียกว่าไหล่ติด แต่จริงๆ แล้วไหล่ติดนี้เกิดจากภาวะ กระดูกกดทับเส้นเอ็น ซึ่งภาวะนี้อาการปวดเนี่ยมักจะปวดด้านหน้าไหล่นะครับ วิ่งลงมาด้านล่าง ในบางคนก็อาจจะปวดด้านข้าง แล้วก็วิ่งมาที่บริเวณข้อศอก ซึ่งเราพบได้บ่อยนะครับ และเราปล่อยทิ้งไว้ไปเรื่อยๆเนี่ยไหล่ก็จะติดมากขึ้น จนกระทั่งเส้นเอ็นอาจจะขาดได้นะครับ ในที่สุดเราก็จะอ่อนแรงไม่สามารถยกแขนได้เลย หรือยกของหนักไม่ได้เลย คนไข้บางคนนะครับ อาการปวดเนี้ยก็จะรบกวนการนอน เพราะว่า คนไข้เวลานอนตะแคงลงไปเนี่ยนะฮะตัวกระดูกกับเส้นเอ็นก็ถูกันนะฮะทำให้คนไข้นอนไม่หลับหรือนอนลำบาก เดิมเคยนอนตะแคงได้ ตอนนี้ก็นอนตะแคงไม่ได้ต้องนอนหงายนะครับ แล้วก็คนไข้เริ่มไม่มีความสุขนะจะเกาหลังจะเอี้ยวไปด้านหลัง ก็มีภาวะปวดเกิดขึ้นนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำคลิปนี้นะครับ ก็เพื่อวินิจฉัยแยกโรคภาวะหัวไหล่ติด ที่เกิดขึ้นเกิดจากการขัดสีของกระดูกกับเส้นเอ็น rotator cuff หรือเส้นเอ็นที่ควบคุมการทำงานของหัวไหล่นะครับ และ อาจจะต้องทำการตรวจร่างกายเพิ่มเติมว่ามีภาวะเอ็นหัวไหล่ขาดร่วมด้วยแล้วหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอเฉลิมชัย ลิมิตเลาหพันธุ์นะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการบาดเจ็บทางการกีฬา เชี่ยวชาญทางด้านการผ่าตัดไหล่และเข่านะครับ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์คุณแพรณอิงแลนด์นะครับ เห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องไหล่ติด ไม่ทราบว่าอาการไหล่ติดนี้เป็นยังไงครับ
คือหนูไม่สามารถที่จะเอื้อมมือไปข้างหลังหรือว่าติดตะขอเสื้อในได้อะค่ะแล้วก็เวลาเล่นพิลาทิสอะค่ะก็มีอาการเจ็บไหล่บางท่านี่เล่นไม่ได้เลยค่ะ
นี่อาการเป็นมานานเท่าไหร่แล้วครับ
เท่าที่หนูสังเกตนะคะมันก็ประมาณ4เดือนค่ะคือหนูสังเกตชัดมากตอนเล่นพิลาทิสค่ะบางท่าค่ะที่มันจะต้องแบบใช้แขนมากๆก็คือไม่สามารถทำได้เลยหรือว่าบางท่าเนี่ยก็ทำได้แบบ น้อยมากๆค่ะทีนี้หนูก็รู้สึกแปลกใจเพราะว่าหนูก็เล่นพิลาทิสมาแล้ว2ปีแต่ว่าไม่เคยมีอาการอะไรเลยค่ะเพิ่งมามีหลังๆแล้วพอหลังๆมาแบบมานี้อะค่ะมันก็ปวดมากๆจนคิดว่าหนูก็ต้องเลิกเล่นไปอะค่ะหนูก็เลยมาหาคุณหมอค่ะ
สรุปคุณแพรนี่มีปัญหาปวดไหล่มาประมาณ 4 เดือนนะครับ อาการปวดค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปวดเฉพาะท่านะครับ ไม่ได้ปวดตลอดเวลา ปวดมีบางท่าบางทางที่มีอาการปวดมาก และที่สำคัญตอนนี้เริ่มรบกวนชีวิตประจำวัน ใช้ชีวิตประจำวันไม่ค่อยดี ไม่ค่อยปกติแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวหมอจะขออนุญาตตรวจร่างกายเกี่ยวกับเส้นเอ็นภายในหัวไหล่นะครับ ซึ่งหมอคิดว่าน่าจะมีปัญหาจากเส้นเอ็นอักเสบทำให้การทำงานของไหล่ไม่ปกติ การตรวจอาจจะมีความเจ็บปวดบ้างนะครับ หากมีการเจ็บปวดเวลาตรวจให้คุณแพรช่วยบอกหมอด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปตรวจร่างกายกันเลยนะครับ การตรวจร่างกายอันดับแรกนะครับ ก็คือการดูนะครับ เราก็จะดูจากด้านในออกมาด้านนอกนะครับ อันดับแรกก็คือดูตั้งแต่ SC joint นะครับ ก็คือ sternoclavicular joint นะครับ ว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ ไล่มาที่ clavicle มาถึงที่ distal clavicle นะครับ บริเวณ AC joint แล้วก็มาที่ acromion นะครับ ว่าไม่มีความผิดปกติใดๆ ไม่มีการบวมหรือการอักเสบ มีการแดงอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็ดูบริเวณที่ด้านหน้าหัวไหล่ว่ามีการบวมหรือเปล่า หลังจากนั้นเนี่ยให้คนไข้หันหลังนะครับ ครับแล้วก็ดูกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังนะครับของไหล่นะครับ ว่าบริเวณ supraspinatus ว่ามีกล้ามเนื้อ atrophy อะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดู infraspinatus กับ teres minor นะครับว่ามีกล้ามเนื้อ atrophy อะไรหรือเปล่า แล้วดูลักษณะของสะบักนะครับ หรือว่า scapula ว่ามีการกระเดิด หรือการยกตัวขึ้นของบริเวณสะบักหรือเปล่านะครับลำดับต่อมาเราจะคลำที่ด้านหน้าของไหล่นะครับ โดยเริ่มต้นคลำที่บริเวณปุ่มกระดูกเล็กหรือ lesser tuberosity ที่เป็นจุดเกาะของ subscapularis นะครับ เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
ถัดจาก lesser tuberosity ก็เป็นที่วางตัวของเส้นเอ็น bicep ที่เราเรียกว่า bicipital groove นะครับ เจ็บไหมครับ
เจ็บค่ะ
คนไข้มีอาการเจ็บที่บริเวณ bicep นะครับ ถัดจาก bicipital groove ก็เป็น greater tuberosity นะครับที่เป็นจุดเกาะของ supraspinatus นะครับ ลองกดดูนะครับ เจ็บไหมฮะ
เจ็บค่ะ
เจ็บมากเจ็บน้อยครับ
เจ็บ มันเจ็บมากขึ้นค่ะ
โอเค ก็มีการเจ็บที่บริเวณ supraspinatus ด้วยนะครับ หลังจากนั้นให้คนไข้หันหลังนะครับ เราก็คลำกล้ามเนื้อของบริเวณ supraspinatus นะครับ ว่าคนไข้มีอาการเจ็บไหมนะครับ เจ็บไหมฮะ
ไม่เจ็บค่ะ
ก็คลำ trapezius เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
แล้วก็คลำ infraspinatus กับ teres minor เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะครับหลังนั้นก็คลำมาด้านข้างนะครับบริเวณจุดเกาะของ teres minor กับ infraspinatus นะครับ ด้านข้างค่อนหลังนะครับบริเวณ GT นี่นะครับ greater tuberosity ด้านหลัง เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
คนไข้มีอาการปกติดีนะครับ อันดับแรกเป็นการยกแขนไปด้านหน้านะครับ หรือ forward flexion นะครับ ให้คนไข้ยกแขนไปด้านหน้านะครับ สังเกตว่าคนไข้มี forward flexion ได้ไม่สุดนะครับ ท่าถัดไปครับเป็นการยกแขนไปด้านหลังหรือ extension นะครับ คนไข้ดันแขนไปด้านหลังนะครับ นี่ครับคนไข้ก็ไม่สามารถทำ extension ได้เมื่อเทียบกับข้างปกติ ท่าถัดไปนะครับเป็นการกางแขนออกนอกลำตัวนะครับหรือว่าเรียกว่า abduction คนไข้กางแขนชิดหูเลยนะครับ ชิดได้แค่นี้นะครับเนี่ยฮะก็มีความแตกต่างกันระหว่างข้างปกติกับข้างที่มีการบาดเจ็บนะครับคนไข้ไม่สามารถ abduction ได้สุด ลำดับต่อไปก็เป็นการหุบแขนเข้าหาลำตัวนะครับหรือเรียกว่า adduction นะครับ อันนี้ทำได้ลองเทียบกับข้างปกติ สังเกตว่า adduction นี่สามารถทำได้ปกตินะครับ สองท่าสุดท้ายก็คือ external rotation นะครับเอาศอกแนบลำตัวนะครับแล้วก็กางแขนออกจากลำตัว เปรียบเทียบกับข้างปกตินะครับจะเห็นว่าทำได้ใกล้เคียงข้างปกติ ท่าสุดท้ายนะครับเรียกว่า internal rotation คนไข้หันหลังนะครับทำท่าเกาหลังนะครับ สังเกตว่า internal rotation ไม่สามารถทำได้ปกตินะครับอันนี้อยู่แค่ระดับสะโพกแต่ข้างปกติอยู่ตรงบริเวณหลังนะครับช่วงบริเวณ L1 L2 ลำดับต่อไปนะครับผู้ตรวจจะทำการตรวจวิสัยการเคลื่อนไหวที่เป็น passive motion นะครับหรือผู้ตรวจจับไหล่คนไข้เพื่อทำการตรวจนะครับ อันดับแรกเราทำ forward flexion นะครับ โดยจับบ่าไว้นะครับแล้วก็ยกแขนคนไข้ไปด้านหน้านะครับ คนไข้ไม่สามารถยกแขนขึ้นไปได้สุดนะครับมีลิมิตของ forward flexion นะครับ คนไข้หันข้างสิครับ ลำดับต่อไปนะครับทำ extension นะครับ เทียบกับข้างปกตินะครับ คนไข้ก็มีลิมิตของ extension นะครับไม่สามารถเหยียดแขนไปด้านหลังได้นะครับคนไข้หันหน้ามาด้านหน้านะครับ ลำดับต่อไปเป็นการตรวจ abduction นะครับจับบ่าไว้นะครับแล้วก็กางแขนคนไข้นะครับช้าๆอย่าทำให้คนไข้เจ็บนะครับ ไม่สามารถยกได้สุดชิดหูนะครับมีลิมิตของ abduction ต่อไปทำ adduction นะครับ ปกติดีนะครับ ลำดับต่อมานะครับเป็นการตรวจ external rotation นะครับโดยจับศอกคนไข้ชิดลำตัวนะครับแล้วก็จับแขนคนไข้นะครับแล้วก็หมุนออกจากลำตัวนะครับ คนไข้สามารถทำได้ปกตินะครับ ท่าสุดท้ายนะครับทำ internal rotation นะครับคนไข้หันหลังนะครับ ให้คนไข้เกาหลังนะครับ คนไข้ทำได้ประมาณนี้นะครับเท่ากับบริเวณสะโพกนะครับเมื่อเทียบกับข้างปกติ คนไข้ทำได้ปกติถึงบริเวณ L1 L2 นะครับ คนไข้หันหน้ามาได้ครับ ลำดับต่อไปเป็น Special test นะครับสำหรับคนไข้ที่สงสัยภาวะกระดูกกดทับเส้นเอ็นนะครับหรือ impingement syndrome ท่าแรกที่เราจะทำคือเรียกว่า Neer test นะครับโดยให้คนไข้นะครับ forward flexion คือยกแขนมาด้านหน้านะครับตรงๆนะครับ แล้วก็ทำ internal rotation นะครับก็คือคว่ำนิ้วโป้งลงนะครับ และค่อยๆยก forward flexion ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนสุด ถ้าคนไข้มีภาวะ impingement จะมีอาการเจ็บเจ็บไหมครับ
เจ็บค่ะ
สังเกตสีหน้าคนไข้นะครับมีอาการเจ็บและไม่สามารถยก forward flexion ได้สุดแสดงว่ามีภาวะกระดูกกดทับเส้นเอ็นบริเวณ supraspinatus นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการตรวจ Hawkins Kennedy test นะครับเพื่อดูว่ามีการกดทับของกระดูกกับเส้นเอ็นหรือเปล่านะครับโดยให้จับบ่าคนไข้นะครับแล้วก็ยกแขนคนไข้มาด้านหน้าประมาณ90องศา forward flexion นะครับ แล้วก็ elbow flexion 90องศานะครับงอศอก90องศา หลังจากนั้นทำ internal rotation นะครับทำช้าๆนะครับ
เจ็บค่ะ
เนี่ยคนไข้จะเจ็บมากนะครับเพราะว่าตอนนี้กระดูก acromion ไปสัมผัสกับเส้นเอ็น supraspinatus ทำให้เกิดอาการเจ็บ ลองตรวจอีกทีนะครับไหวไหมครับ
ไหวค่ะ เจ็บค่ะ
เนี่ยนะครับเราทำเบาๆเท่านั้นเองนะครับอย่าทำแรงนะครับไม่งั้นคนไข้จะเจ็บมากนะครับ ครับ จากการตรวจร่างกายคุณแพรที่มีอาการปวดไหล่มาจากการเล่นกีฬาพิลาทิสเนี่ยนะครับ หมอคิดว่ามันน่าจะเกิดจากสาเหตุที่ กระดูกด้านบนของหัวไหล่นะครับมันมีการ งุ้มลง แล้วก็ไปจิกกับเส้นเอ็นฮะ ทำให้เวลาเราเล่นกีฬามากๆเนี่ยเส้นเอ็นมันไปถูกับกระดูก ทำให้เส้นเอ็นบริเวณเหนือหัวไหล่ที่เราเรียก supraspinatus เนี่ยเกิดการอักเสบเกิดขึ้น แล้วพอเกิดการอักเสบเนี่ยมันก็ทำให้ไหล่ติด เพราะมันอักเสบมันเจ็บเราก็ไม่ยอมขยับ ฉะนั้น เราอาจจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมฮะดูว่าตัวกระดูกเนี่ยมันจิกเส้นเอ็นแค่ทำให้เกิดการอักเสบหรือทำให้เอ็นหัวไหล่ฉีกขาดเลย นะครับ ซึ่งการตรวจเพิ่มเติมเนี่ยคุณหมอก็แนะนำให้ทำ MRI นะครับก็คือการตรวจทางคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อดูสภาพเส้นเอ็นแล้วก็ดูกระดูกด้วยว่ามันจิกเส้นเอ็นหรือทำเป็นสาเหตุทำให้เส้นเอ็นฉีกขาดจริงหรือเปล่ารวมถึงเส้นเอ็นนี้มีการฉีกขาดรุนแรงแค่ไหน ถ้าเป็นการฉีกขาดบางส่วนเนี่ยหมอก็แนะนำให้พักไปก่อนช่วงนี้อาจจะเล่นพิลาทิสไม่ได้นะครับหรือว่าใช้ไหล่หนักๆไม่ได้ ถ้าอยากเล่นกีฬาเนี่ยเราอาจจะเล่นอย่างอื่นเช่นไปวิ่งนะเล่น elliptical ก็ได้ฮะเล่น body weight ช่วงล่างช่วงบนอย่าเพิ่งเล่นไปก่อน คุณแพรมีอะไรถามไหมครับ
แล้วต้องรักษายังไงได้บ้างคะ
อ๋อส่วนใหญ่พวกนี้เราให้พักครับเราจะดูอาการสัก2เดือน แต่ถ้าใน MRI เนี่ยมันโชว์มาว่ามันแสดงออกมาว่าเอ็นมันขาดทะลุเลยเนี่ยและกว้างมากกว่า1เซนเนี่ยคุณแพรอาจจะต้องได้รับการผ่าตัดแต่เท่าจากที่ดูจากอายุคุณแพรเนี่ยอายุยังน้อยเอ็นน่าจะแข็งแรงหมอว่าอันอาจจะเป็นแค่เส้นเอ็นอักเสบไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวเรารอลุ้น MRI แต่หมอว่า อาจจะเบื่อหน่อยช่วงนี้อาจจะหยุดพักการเล่นกีฬาที่ใช้แขนหนักๆสัก2เดือนเดี๋ยวกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ